สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Alchemy Stars นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Keating ตัวละครที่มีความสามารถในการควบคุมศัตรูให้เดินไปในทิศทางที่กำหนดได้ นอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถในการที่จะปั่นป่วนศัตรูด้วยการมอบสถานะผิดปกติ และความสามารถในการ boost damage ให้กับทีมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเลยครับ ซึ่งนอกเหนือจากนี้เนี่ยจะมีความสามารถอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna
สำหรับ Keating นั้นเป็นตัวละครประเภท support ประจำธาตุไฟฟ้าครับ โดดเด่นตรงที่สามารถสร้างความเสียหายได้ในระยะไกลๆ แต่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังมีความสามารถในการที่จะมอบสถานะผิดปกติให้กับศัตรู และก็ยังสามารถที่จะ boost damage ให้กับทีมเนี่ยได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Keating ให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการมาดูในส่วนของ Active Skill กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เรากดใช้งาน Active Skill นี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือกวางไก่ไว้ในพื้นที่ใดก็ได้บนกระดานเป็นจำนวนหนึ่งช่องกระเบื้องด้วยกัน หลังจากนั้นนะครับศัตรูที่ยืนอยู่บริเวณ สาม ช่องกระเบื้องบริเวณโดยรอบไก่ตัวนั้น ก็จะถูกเคลื่อนย้ายมาบริเวณใกล้ๆไก่ครับ ในส่วนของ Chain Combo นะครับหากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ ห้า ช่องไปจนถึง สิบสอง ช่องนะครับ ก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ให้แก่ศัตรู สาม ตัวที่ยืนอยู่บริเวณ สาม กระเบื้องโดยรอบ Keating ซึ่งศัตรูที่ได้รับความเสียหายจาก Chain Combo นี้นะครับ ก็จะถูกติด Luster Mark เป็นจำนวน สาม stack ด้วยกัน ซึ่ง stack นี้นะครับสามารถสะสมได้สูงสุดเนี่ยถึง แปด stack และในแต่ละ stack นั้นก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับ Chain Combo โดย หนึ่ง stack ก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวละครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ โดยการปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ หนึ่ง นั้นจะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน สองร้อยห้าสิบ หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ สอง หลังจากที่กดใช้งาน Active Skill แล้วศัตรูที่ติด Luster เป็นจำนวน สี่ stack ขึ้นไปจะติดสถานะ Slow ส่วนศัตรูที่ติด Luster เป็นจำนวน หก stack ขึ้นไปจะติด Paralysis หรือว่าสถานะอัมพาตซึ่งก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเดินได้เพียงแค่ หนึ่ง ช่องกระเบื้องใน turn ถัดไปครับ การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ สาม จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน สองร้อยห้าสิบ บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ของ Basic Max เอช พี การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ สี่ จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน สามสิบ บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ของ Basic Def และการปลดล็อกดาวน์ขั้นสุดท้ายขั้นที่ ห้า นะครับ จะทำให้ Active Skill นั้นส่งผลกับศัตรูทั้งหมดที่อยู่บนกระดานยกเว้นบอสครับ และสำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Keating ครับ โดยรายละเอียดของ Equipment Skill นั้นก็คือเมื่อใดก็ตามครับที่เราทำการฆ่าศัตรูที่ติด Luster Mark นะครับก็จะทำการมอบ Luster Mark เป็นจำนวนหนึ่ง stack ให้แก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่บนกระดาน นอกจากนี้นะครับในแต่ละ stack ของ Luster Mark ที่ติดกับศัตรูนั้น ก็จะทำให้ตัวละครธาตุไฟฟ้านะครับที่อยู่ในทีมของเราสามารถสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยหนึ่ง stack เนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่ม damage ได้สูงสุดถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวละครับ เอาละครับ เรามาดูภาพรวมของ Keating กัน โดยในส่วนของข้อดีนั้น Keating เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการที่จะสร้างความเสียหายได้ในระยะไกล สูงสุดถึง สาม เป้าหมายด้วยกันในการโจมตีเพียงครั้งเดียว อีกทั้งนะครับก็ยังสามารถที่จะเพิ่มความรุนแรงให้กับ chain combo ได้ ด้วยการติด stack ให้กับศัตรู ซึ่งยิ่งติด stack ให้ศัตรูมากเท่าไหร่ chain combo เนี่ยก็ยิ่งสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากขึ้นเท่านั้นครับ ซึ่ง stack นี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะเพิ่ม damage นะครับให้กับการโจมตีปกติ ให้กับตัวละครธาตุไฟฟ้าทั้งหมดที่อยู่ในทีมได้อีกด้วย สุดท้ายนะครับคือความสามารถของ Active Skill ครับ ที่จะทำการรวบศัตรูเนี่ยไปในพื้นที่ที่กำหนด พร้อมทั้งมอบสถานะผิดปกติ ซึ่งนั่นนะครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยเข้าถึงตัวเราได้ช้าลงอีกด้วยครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือ Active Skill นั้นมี cooldown ที่นานเกินไป และการปลด Breakthrough นะครับก็ไม่ช่วยลด cooldown ของ skill ลงเลย อีกทั้งเนี่ยตัว Active Skill นั้นทำได้เพียงแค่รวบศัตรูไปอยู่ในจุดเดียวกัน และมอบสถานะผิดปกติให้เท่านั้น แต่ก็ไม่สามารถที่จะสร้างความเสียหายใดๆได้เลย และในส่วนของ Chain Combo นะครับ ถึงแม้ว่าจะทำการสร้างความเสียหายเนี่ยได้ถึง สาม เป้าหมายก็จริง แต่ในเรื่องของความไกลนั้นก็ทำได้เพียงแค่ สาม ช่องกระเบื้องบริเวณโดยรอบตัวเองเท่านั้น ไม่สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ไกลจนสุดกระดานได้ครับ ฮันแน่ คุณกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือในราคาที่ถูกๆอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ผมขอแนะนำร้าน Tubiko Shop ครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีบริการเติมเกมดังมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact เกม Cookie Run Kingdom เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ชื่อดังอย่าง Ragnarok M Eternal Love และ Ragnarok X Generation เกม Battle Royale สุดมันอย่าง พับ จี Mobile และ Free Fire รวมไปถึงเกม e-sport กับเกม MOBA Arena of Valor Onmyoji Arena และ League of Legends Wild Rift นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้าน Tubiko Shop เติมง่าย เติมเร็ว ปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดเพิ่มเติมที่ใต้คลิปนี้นะครับ และสุดท้ายนี้ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ